เกี่ยวอะไรกับเธอ
นี่คุณได้โบนัสตั้งห้าหมื่นแต่คุณให้ฉันห้าพันเนี่ยนะ
ทำไมอะก้อย ห้าพันไม่พอเหรอ
มันจะไปพอได้ไง แค่ห้าพัน นี่เน้นไม่รักก้อยแล้วใช่ไหม หัวเราะอะไรของแก ยายพนักงานต่ำต้อย
นี่หนูกำลังโมโหแทนพี่อยู่นะคะ พี่คะ พี่ได้โบนัสตั้งห้าหมื่น มันไม่มากไปหรอคะ หนูแนะนำพี่นะ พี่เปลี่ยนบริษัทเถอะ หาบริษัทที่ได้โบนัสแค่สามพัน แล้วหายืมเพื่อนอีกสักสองพัน จะได้ครบห้าพัน แล้วก็ให้แฟนพี่หมด แฟนพี่เขาถึงจะว่าพี่ไม่ได้ว่าพี่ให้เงินเขาใช้น้อย
นี่แก
พี่คะ ที่พี่ให้เงินแฟนพี่ใช้น้อยคงไม่ใช่เพราะว่า แฟนพี่เขาซื้อของขวัญราคาถูกๆให้พี่หรอกนะ หรือว่า วันสำคัญอะไร เขาไม่เคยซื้อของขวัญให้พี่เลย เขาถึงบอกพี่ ว่าพี่ให้เงินเขาใช้น้อยอะ
ฉัน ฉัน
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงบางคน เวลาเขาอยากได้เงินเขาจะไม่พูดตรงๆ เขาจะทำเป็นงอนทำเป็นเอาแต่ใจ ถ้าพี่เขาให้เงินพี่ทั้งหมดห้าหมื่น พี่คงจะซึ้งและตอบสั้นๆว่า ตัวเองทำไมดีกับเขาจังเลย แล้วก็รับเงินไว้ทั้งหมด พี่คงไม่พูดว่า ตัวเองทำไมให้เงินเขาเยอะจังเก็บไว้ใช้เองบ้าง ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงทุกคนก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
พี่ไม่เปลี่ยนนิสัยตัวเอง แล้วยังมาหาว่าผู้หญิงทุกคนเป็นเหมือนพี่หมด มันไม่ถูกนะคะ
นี่แก
พี่เขาได้โบนัสเท่าไหร่ มันก็เป็นความสามารถของพี่เขา แล้วที่พี่เขาจะแบ่งเงินให้พี่ใช้เท่าไหร่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันไม่ใช่หน้าที่
นี่แก
แฟนพี่ได้โบนัสเยอะขนาดนั้นก็แสดงว่าแฟนพี่เขามีความสามารถ แล้วเขาได้โบนัสมาเท่าไหร่ เขายังมาบอกพี่ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเขารัก แล้วก็เชื่อใจพี่ ส่วนเงินที่เหลือ เขาจะไปทำอะไร มันก็เรื่องของเขา เงินนั่นยังสามารถออมไว้ดาวบ้านของพี่สองคน แล้วยังสามารถส่งให้พ่อแม่ใช้ มันก็เป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่ ที่สำคัญ เงินนั่นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของพี่เขา เกี่ยวอะไรกับเธอ
ฉัน
เกี่ยวอะไรกับเธอ
นี่แก
เกี่ยวอะไรกับเธอ
เขา
เกี่ยวอะไรกับเธอ พี่เขาเป็นแฟนเธอ ไม่ใช่สามีเธอ แล้วก็ไม่ใช่พ่อเธอด้วย ถ้าพ่อเธอได้เงินโบนัสมา ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะแบ่งเธอใช้หรือเปล่า
ใช่